นะคะวันนี้จะมาแบ่งปันนะคะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะจากการใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีชื่อว่าคลิกค่ะเจ้าคลิกตัวนี้ทำอะไรได้บ้างต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเนื่องจากผ่าตัดนะคะใน ช่องท้องนะคะเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะหรือก้อนซีสนะคะมาทั้งหมด4ครั้งหมอมาพบเจอนะคะเจ้าก้อนซีสนะคะที่มันเจริญเติบโตแล้วในช่วงที่4เลยนะคะหัวเขาก็จะใหญ่เท่ากับนิ้วโป้งนี่เลยหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่าตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเลยค่ะ จะหงุดหงิดง่ายๆมากๆเลยแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบช่องท้องในช่วงที่เวลามีประจำเดือนจะปวดท้องมากๆจะหงุดหงิดสุดๆเลยแล้วก็ทำงานไม่ค่อยจะได้หน้าตาก็หมองคล้ำนะคะหลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆจากเจ้าคลิกตัวนี้แล้วในแผงที่2เนี่ยค่ะ มีความรู้สึกว่า ระบบภายในดีขึ้นนะคะจากการปวดประจำเดือนและทำงานไม่ได้หงุดหงิดเนี่ยก็หายไปนะคะสามารถที่จะทำงานได้ตามปกติหน้าตาก็สดใสขึ้นนะคะหน้าอกก็ที่มันย้อยๆ คล้อยๆเนี่ยก็มีความรู้สึกเต่งตึงขึ้นนะคะระบบภายในดีขึ้นค่ะแล้วก็วิธีการกินไม่ยากเลยนะคะวันละ2เม็ดนะคะเจ้าตัวนี้ก่อนนอนนะคะ15วันแรกหลังจากนั้นก็วันละเม็ดค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ตามปกตินะคะในช่วงที่เวลามีประจำเดือนหรือว่าเวลามีเมนนะคะสุขภาพร่างกายดีขึ้นสนใจอยากทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ